Hello guys, my name is Junior.
สวัสดีจ้า วันนี้คุณยายกับหลานๆ มาอีกแล้วจ้า
Yeah.
หลานสิมาเล่นไวโอลินให้ฟัง <laughs> โอเค เริ่มได้
Okay.
โอเค
Okay. Or yeah, or arpeggio. The arpeggio. The arpeggio. Look. Or
เอาเพลงดีๆเพลงอะไรก็ได้ อ่ะ เริ่ม
I don't know.
I don't know อะไรเพลงอะไร
ไม่รู้ว่าเพลง
เพลงที่เราเนี่ยซ้อมวันสุดท้ายอ่ะ
ก็เพลงอันนั้น
ครับอ่ะซ้อมวันสุดท้าย
I think that's all. Oh my god, my thingy.
What? What you
I don't know. I don't know.
I don't know.
I don't know.
บาบาบาแบบชิป
Nah, I don't know too. You want hardcore mode, okay? This or but the thing I won't do it. I just maybe that will work. That worked for me.
ก็ดีอยู่นะครับ
I did this because when that will work.
ก็ดีอยู่จูเนียร์เล่นได้ดีอยู่ครับ
Yes.
ก็ดีอยู่นะ ตอนซ้อมกับ teacher วันนั้นน่ะ มันก็ดีอยู่ ดีขึ้น ดีขึ้นนะครับ
Okay.
อ่ะกี่นาทีแล้วครับ
สี่
อีกเพลงหนึ่งก็พอครับ
เอาเพลงอะไร
ครับ
เพลงที่หทราบเหรอ
ครับ
เออ
เพลงที่สองที่ครูเคยซ้อมให้ เพลงที่สองอ่ะ เพลงที่ครูซ้อมให้เพลงที่สองตอนที่ฝึกใหม่ๆ คือเพลงอะไรครับ
ไม่รู้
เพลงที่สามจำได้ไหม
อืม
จำไม่ได้สักเพลง
จำได้แค่อันยากๆนะ
โอเค เอายากๆก็ยากๆครับ ไหนครับ อะไรครับ
โน้ต
โน้ต <laughs> หาโน้ต
โน้ตหาย
โน้ตมันหายไปไหนแล้ว มันไม่อยู่แล้วโน้ตอ่ะเขาเจ็บแล้วเขาเจ็บไหนก็ไม่รู้ยายก็ไม่เห็น
นั่นเนี่ยก็เรียนไวโอลินไม่ได้อีกต่อไป
ครับ
เออเนี่ยก็มีแค่นั้นน่ะไม่มีต่อ
มันก็
มันไม่มีโน้ตไง
เราก็เล่นเพลงที่มันง่ายที่สุดนั่นแหละอะเพลงที่ง่ายที่สุดที่เราจำได้ที่ครูเคยสอนมา ว่าเราจะทำได้ไหมเราเรียนมา
One, two, three, go.
นี่ มันก็ดีอยู่นะ Baa Baa Black Sheep
มาคือเกิน
Twinkle เหรอ อ๋อ ก็เหมือนทำไมมันเสียงเหมือน <laughs> Baa Baa Black Sheep
เขาก๊อปปี้กัน
อ๋อเขาก๊อปปี้กัน
A B C เหรอ A B C D E F G
อ๋อ A B โอ้ ABC ก็ได้ใช่ไหมเพลงนี้
ดู A B C D E F G
เอาเหรอ
H I J
โอ้ยมันของอนุบาลนี่
K L M N O P
มันของพีเออของ อะไรนะ
ฮะ
มันของไออนุบาลเนี่ยเขาเรียกอะไรนะ
อะไร alphabet
อืม
letter อันนี้ไงI can do
เราได้กี่นาทีแล้วครับ เราได้กี่นาทีแล้วครับ
ได้7
ครับ ได้7แล้วก็พอแค่นี้ก่อน วันหลังเราค่อยซ้อมมาแล้วก็มาเล่นให้คุณผู้ชมคุณผู้ฟัง <coughs> วันใหม่เราค่อยมาเล่นให้ฟังใหม่นะครับ ถ้าเราเก่งขึ้นเรื่อยๆเราจะฝึกอยู่เนี่ยจะฝึกขึ้นเรื่อยๆฝึกไปทุกวัน เดี๋ยวจูเนียร์ก็จะมาเล่นให้ฟังใหม่นะครับ
เอ่อ
มันหลายเพลงใช่ไหมที่จูเนียร์เรียนน่ะ อ๋อวันหลังค่อยลาคุณผู้ชมก่อน
บ๊ายบายสวัสดีครับ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe press the like button and subscribe and put the notification on and bye.
มื้อหน้าพ้อกันใหม่จ้า คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้าสวัสดีจ้าหลานเล่น
See you later.